สวัสดีครับ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วนะครับเมื่อนี้สิมา ถอนขนหนูด้วยน้ำร้อนนะครับเนี่ย มีออเดอร์มา5 ตัว นี่ครับสีอบเป็นเพื่อน ครับ ก็ อุณหภูมิก็ อยู่ประมาณ 70-80 นะครับเอามือจุ่มเบิง ว่ามันเป็นไง มันห่อนเพราะมันต้อง แต่มือใหม่ก็บ่ค่อยให้นิยมมาได้นะครับเด้อเพราะว่า อุณหภูมิเราบ่แน่นอน ขอเสียก็ มันอาจสิบ่เกี่ยงดีมาได้นะครับเนาะ นี่เขาเอาเบิ่งหางก่อนนำหางมันออกสิ เขาก็จุ่มเบิ่งมันได้แล้วครับ ลุกขึ้นใส่แล้วครับเนี่ย ขึ้นสะบัด สะบัด อึ๊บอึ๊บ เบิ่งมันได้บ่ได้ก็จุ่มต่อนะครับเนาะ ถอนเบิ่งขนหลังมันมันได้แล้วนะครับเนี่ย ได้แล้วก็จัดการรูปเลยครับเนี่ย ตรงนี้น้ำใส่ มันห่อนเกินครับ นี่รูปครับนี่ ตอนอุณหภูมิต้องให้มันได้นะครับเด้อ สมบูรณ์ได้มันก็ลำบาก ทันได้มันก็สีง่ายแน่ครับ จุ่มได้หลายเทื่อครับ แต่ว่าเราจะไปใส่ น้ำ เย็นนะครับเด้อ ถ้าเราสิจุ่มอีกก็เอาแต่น้ำร้อนครับ จุ่มได้อีกเทื่อครับสองสามเทื่อก็ได้ ท่านบอกก็จุ่มไหมครับ แต่ว่าเขาจะไปถือน้ำเย็นหลาย ก็ว่าง่ายก็ง่ายครับว่ายากก็อยู่ มันอยู่กับอุณหภูมิครับ อุณหภูมิน้ำร้อนของมันได้บ่ นี่ครับ เดี๋ยวคนหน่อยๆเขาเก็บที่หลังนะครับเนาะ มันตึงครับเนี่ยมันตึง เมื่อนี่กสิบอน เฮ็ดให้เบิ่งหลายตัวครับเอา เฮ็ดหลายตัวมันก็สิใช้เวลาโดนนะครับเนาะ สันเฮ็ด บ่หลายกะน้ำร้อนครับสันเฮ็ดหลายตัวกะ ขี้เพิงน่าสิดีกว่านะครับเนาะแต่ก็มีต้นทุนแน่ ขี้เพิงนี่บ่ต้องย้านเลยว่าสิ สะอาดบ่สะอาดขี้เพิงนี่แน่นอนเขา มันก็ ถือว่าขี้เผิ้งกันผ่านครับแต่ว่าก็มีต้นทุนโลละประมาณ99 บาทนะครับเนาะโลหนึ่ง ผมก็สิอาจจะเปลี่ยนใส่ขี้เผิ้งแล้วครับ <laughs> ต่อไป ถ้าออเดอร์มันหลายนะครับเนาะ ถ้าออเดอร์มันหลายกันฮ้อนก็ได้ครับ ครับ ครับเนี่ยขนน้อยๆเขาก็เก็บไว้ที่หลังครับเนี่ย มีดโกนเอาออก เล่มแน่ นี่ผมได้เก็บครับเนี่ย ขาว ขนบัวเขาก็เก็บที่หลังนะครับเด้อ นี่ครับเดี๋ยวเทให้เบิ้งครบสูตรเลยครับตรงนี้ มีดโกนยังก็ได้อันนี้ก็ได้นะครับเนี่ย มีดตู้เขาเนี่ยก็ได้นะครับเด้อ บ่ต้องถึงมีดโกนก็ได้ ครับ เกี่ยงคือกัน นี่แหละปัญหาไอ้สัน เขาใส่น้ำร้อนมันก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ อาจสิบ่เกี่ยงปานนั่นขี้เผิ้งเขา แต่ว่าข้อดีก็คือว่า มันมีต้นทุนนะครับเนาะ มันมีต้นทุนอย่างเลยก็ใส่น้ำร้อนแต่ว่าอุณหภูมิมันก็ต้องได้ แต่ผมก็ยังบ่ มั่นใจปานใดเลยว่าอุณหภูมิมันจะ หางลังมือก็ลอกหางลังมือก็เกลี้ยงเกลี้ยง หางลังมือก็บ่เกลี้ยง <laughs> หางลังมือนี่ขาวจนพูนนะครับ หางลังมือก็บ่ดีปานใด อุณหภูมิมันเพี้ยนหน่อยเดียวมันก็บ่ได้ครับ เพี้ยนในงานเขาเลย นี่ครับเนี่ย เหมือนไก่บ่ยังไรครับเอาข้าวๆน้ำบ่ได้คั่วให้เบิ่งนะครับเนาะมันก็สิบ่เป็นการดีปานใด ก็คือว่ามันก็มีจุด4จุดนะครับเนาะ ที่ว่ามันขิว มันก็อยู่ ข้างแก้มในสองฝั่งครับ อยู่ดากในสองอันนะครับเนาะ เดี๋ยวเก็บที่ดินครับเนาะ ครับ ท่านมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วสวัสดีครับ